เอออย่างเงี้ยลอยลอยอย่างเงี้ย
อ่า
หนึ่ง ซ้ายตึงด้วยนะ ซ้ายตึง
นี่นับหนึ่งอย่างนี้หนึ่ง
ซ้ายตึง
ยังหนึ่งอยู่
หน้า
สองให้นะเพราะมันติดสกอตเทปอ่า ยังสองอยู่นะเกอร์
ซ้าย ซ้ายตึงครับ
เออลูกนี้ให้นะสาม
แขนซ้ายตึง
แขนซ้ายตึงดีมากเลยเกอร์
เยี่ยมมาก
สี่โอ้โหเก่งอ่ะ
ซ้ายตึง
ยังสี่อยู่นะ
ลูกนะคะแขนซ้ายตึง แขนซ้ายตึง เยี่ยม
ห้าโอ้สวยมากเลยลูกหลังเนี่ย
ลูกนึง ตึงครับ